ไหน กลับไปกินข้าว กลับไปกินข้าวเลยอย่ามาอย่ามาเก่งกับแม่ กลับไปกินข้าว ลงมา ลงมา หืม จะกินไหมข้าวอ่ะจะกินไปกินข้าวของตัวเอง ไปกิน ถ้ากินข้าวแม่ให้ทำ เอา bye bye นะแม่ไปแล้วแม่ไม่อยู่แล้วแม่ไม่คุยกับปั๊บ go เลย ไหน ขึ้นไปกินข้าว ขึ้นไปกินข้าวเงียบแล้วก็ขึ้นไปกินข้าว เงียบแล้วขึ้นไปกินข้าว แล้วแป๊บจะทำอะไรหลังจากนั้นค่อยทำแม่ให้ขึ้นไปกินข้าวก่อน ปั๊บจะดูอะไรปั๊บจะเล่นอะไรปั๊บค่อยทำหลังกินข้าวเข้าใจไหม หือได้ไงครับสิ
ครับ
เออครับก็นั่งแล้วก็กินข้าวให้หมด ปั๊บจะทำอะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยทำแต่ปั๊บต้องกินข้าวก่อนเข้าใจไหม นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ นั่งเอาขาลงดีๆ เออนั่งเอาขาลงดีๆปั๊บรู้เรื่องนี่ ไม่ใช่ว่าพูดไม่รู้เรื่องปั๊บพูดรู้เรื่องนี่ลูก กินให้เสร็จนะ
ดู
เออเดี๋ยวแม่ให้นี่ไงเอาในกระดาษเหรอเอาอะไร อ่ะเอาไว้เช็ดปากเออสะอาดหลาย เดี๋ยวค่อยดู อืม ถ้าไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้อง อย่ามาออกฤทธิ์ออก อย่ามาออกฤทธิ์ออกเดชกับแม่นะนั่ง นั่งเลย นั่ง เงียบเลยนะ ปั๊บ จะเงียบไหม มันมีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาแหกปากอย่างนี้เป็นขณะที่กินข้าว เดี๋ยวค่อยดู กินข้าวเสร็จค่อยดูเพราะถ้าพับดูด้วยกินด้วยปั๊บกินใช้เวลานาน เดี๋ยวค่อยดู ปั๊บก็รู้แม่ให้ปั๊บดูไม่มีใครแย่งปั๊บวันนี้พี่ภูมิยังไม่กลับจากโรงเรียน หืม เดี๋ยวแม่ให้ดูเข้าใจไหม อย่าเยอะปั๊บอย่าเยอะ รู้เรื่องสิลูก ไม่ใช่เอะอะเอะอะก็แหกปากแหกปาก กินข้าวด้วย กินข้าว อันวีนแม่ เพิ่นสิเบิ่งเงิน iPad แม่บอกให้กินข้าวก่อนบ่ยอม สิกินไปนำสิเบิ่งไปนำ ออกฤทธิ์ออกเดชกับแม่หัดมาจากไหน อย่าคิดว่าอย่าอย่าอย่าคิดว่าฟื้นไม่สบายนาน ปั๊บเงียบเลย งั้นก็ไม่ต้องคุยกัน อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นเลย ถ้าไม่เงียบแม่ไปเลย ถ้าไม่เงียบไม่ต้องคุยกัน ถ้าไม่เงียบไม่ต้องคุยกัน เงียบได้ไหม เงียบได้ไหม เงียบก็หือหือก็กินสิ ทำไมจะต้องลองของอยู่ตลอดเวลาเนี่ยปุ๊บปั๊บ หืม มีแม่คอยเลี้ยงดูนี่มันขนาดไหนแล้วปั๊บเอ้ย เด็กคนอื่นน่ะบางคนน่ะเขาไม่มีพ่อไม่มีแม่ที่ต้องคอยมาประคบประหงมหาข้าวหาน้ำหาเสื้อผ้า ห่มผ้าให้อย่างนี้นะลูก อื้อนั่นแหละอื้อนั่นแหละอื้อทุกอย่าง ปั๊บโชคดีขนาดไหนแล้ว อย่าริหัดเป็นเด็กที่แหกปากเอาแต่ใจแม่ไม่ชอบเด็กเสียงดัง นั่งกินข้าวนั่งกินข้าว